อันแรกเรียกว่าอกธรณีครับ อกธรณีนั้นหรือคนไทยรู้จักกันในนามของแร่ดูดซับนะครับ เป็นของดีแห่งลุ่มน้ำโขงนะครับผมพบมากใจกลางแม่น้ำโขงกว่าจะเก็บได้นั้น เรียกว่ายากมากครับ เพราะต้องรอให้แม่น้ำนั้นตื้นเขินเสียก่อนนะครับ จึงสามารถเข้าไปเก็บได้ เป็นหินที่อยู่ใจกลางแม่น้ำโขงมีลักษณะทึบแสงนะครับ แต่มันวาวเป็นหินธรรมชาติ มีแร่เหล็กผสมสามารถดูดติดกับแม่เหล็กได้ครับทำให้คนโบราณเชื่อกันว่าแร่นี้จะสามารถดูดซับและนำโชคลาภมาให้แก่ผู้ครอบครองหรือผู้บูชานั่นเองนะครับผม เพราะนั้นนี่คือแร่ตรงตัวตรงชื่อของเหรียญนี้เลยนะครับ เหรียญปี่เซี๊ยะดูดซับก็คือแร่อกธรณีหรือแร่ดูดซับนั่นเองนะครับ ต่อมาครับอันที่สองครับก็คือทองบางสะพานครับ ทองบางสะพานคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวให้น้องเอาให้ดูนะครับ ทองบางสะพานนะครับ เป็นทองคำแท้ถูกค้นพบที่อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์นะครับเอาเนื้อทองนะครับ 97-99% โดยธรรมชาตินะครับ ทองบางสะพานเป็นทองที่มีความเชื่อมาอย่างช้านาน โดยเชื่อกันว่าทองนี้ใครที่ได้ครอบครองแล้วจะให้โชคลาภค้าขายดี ป้องกันสิ่งไม่ดีครับ ทองบางสะพานนะครับเขาเชื่อกันว่าสะสมไว้จะมีพุทธคุณและหายากต่อไปในอนาคตเพราะคิดว่าน่าจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ต่อมาครับอย่างที่3เป็นของดีจากเมืองใต้ครับ คือเพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งนะครับหรือเรียกในชื่อศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ เรียกว่าแร่ไพลัส ถือเป็นเครื่องรางที่บรรดานักเล่นของขลังนะครับเสาะแสวงหาหรือสะสม โดดเด่นด้านอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม โดยหากจัดอันดับเหล็กไหลแล้วนะครับถ้าถือว่าเหล็กไหลเป็นสุดยอด เพชรหน้าทั่งก็ถือว่าเป็นอันดับ2ของดีนะครับ ถึงแม้จะไม่มีราคาแพงแต่เป็นสิ่งที่นักสะสมนะครับอยากหาเก็บไว้ และค่อนข้างหาได้ยากในปัจจุบันนะครับ มักจะพบตามแหล่งถ้ำน้ำไหลผ่านแหล่งใหญ่ๆ และพบมากสุดนะครับอยู่ทางภาคใต้เช่น พัทลุง นครศรีธรรมราช ยะลา ซึ่งใครครอบครองไว้ตามความเชื่อบอกว่าจะเสริมเรื่องเกี่ยวกับวิชาอาคมให้แก่กล้านั่นเองครับผมแร่ตัวที่4นี่ครับเรียกว่าเงินยวงครับ เงินยวงหรือภาษาอังกฤษมีชื่อว่าแพลเลเดียมเป็นโลหะที่มีค่าหายากเหมือนทองคำอยู่ในกลุ่มแพลตินัมสีเงิน คุณสมบัติเหนียวมีความมันวาวโดยธรรมชาติคล้ายกับปรอทนะครับ และตามความเชื่อกันว่ามีฤาษีชั้นพรหมดูแลปกปักรักษาอยู่นะครับ ส่วนทางด้านอานุภาพตามความเชื่อเขากล่าวไว้ว่า ส่วนมากผู้ที่มีไว้ในครอบครอง จะนำไปหลอมสร้างพระเครื่อง เช่น เชื่อกันว่าอานุภาพของเงินยวงนั้น มีพลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของเงินยวงเองนะครับ สามารถทำลายอวิชชาต่างๆได้ดี ปรับอุณหภูมิในร่างกายได้ และมักนำมาใช้น้ำมนต์นะครับ เพื่อป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆ และเป็นมหาอุดช่วยเสริมดวงบารมีโชคลาภด้วยนั่นเองครับ มวลสารอย่างที่ 5 เรียกว่า ชนวนพระกิ่งชินบัญชรครับ เป็นชนวนมวลสารพระกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมอิสริโกจังหวัดระยอง ผู้ก่อสร้างอันโด่งดังเลยนะครับ คือท่านอาจารย์ชินพรนะครับ ได้สร้างพระรุ่นนี้นะครับ และได้มอบชนวนมวลสารนี้ให้กับคุณกบจตุคามนะครับ ก็เลยได้นำมาแบ่งมาสร้างปี่เซี๊ยะเหรียญรุ่นนี้ด้วยนั่นเองครับผมให้เห็นความสวยงามนะครับ และมวลสารอย่างที่ 6 ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งหายากครับผม เรียกว่าแท่งชนวนมวลสารโลหะนะครับ เป็นแท่งหลอมรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ พระกิ่งวัดไตรมิตรนะครับ หรือวัดที่เรียกว่าที่มีพระทองคำนั่นเองนะครับผม สร้างโดยนะครับสมเด็จเจ้าคุณธงชัยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กบจตุคามที่มอบมาให้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ต่อมาครับมวลสารอย่างที่ 7 นะครับ ถือว่าหายากสุดๆนะครับผมเป็นแผ่น ใบจานนะครับ108 เกจิอาจารย์นะครับ บางท่านนั้นก็ละสังขารแล้วนะครับ บางแผ่นมีอายุไม่ต่ำกว่า 10 ปีถึง 15 ปีเลยนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อรวย หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อพูน หลวงพ่อมี วัดมาวิชัยนะครับ หลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงพ่อคูณ วัดบัลลังก์นะครับนำมาหลอมเป็นมวลสารในครั้งนี้ด้วย ซึ่งแผ่นจานตามความเชื่อนั้นนะครับ จะมีการเขียนเลขยามมงคล อักขระมงคลลงในแผ่นนะครับ ก่อนที่จะนำไปหลอมรวมสร้างองค์พระสำคัญสำคัญหรือเหรียญพระสำคัญนั่นเองครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายครับ อันนี้ต้องมีเลยนะครับ ไม่มีก็จะไม่ตรงความหมายของปี่เซี๊ยะหน้าเงินนะครับ หรือดูดซับนะครับ ก็คือเหรียญอีแปะจีนนะครับผมซึ่งเหรียญนี้นะครับ มีเครื่องหมายมงคลอยู่เรียกว่าอุณาโลมครับ เครื่องหมายอุณาโลมถือว่าเป็นเครื่องหมายสูงสุดหรือเป็นปริศนาธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญรูแบบนี้หายากครับผมเป็นอย่างมวลสารอย่างสุดท้าย ที่นำมาหลอมรวมในการสร้างเหรียญปี่เซี๊ยะหน้าพยัคฆ์อินฟินิตี้รุ่นดูดซับไม่รู้จบนั่นเองนะครับผมเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ คุณหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในวิกิพีเดียนะครับ พี่ริวไม่ได้แต่งเติม แล้วก็ไม่ได้พูดเองนะครับ ทั้งหมดนั้นมีข้อมูลตรวจสอบได้ในวิกิพีเดียนั่นเองนะครับ